สินค้าควบคุมนะฮะ
อืม
แล้วก็บริการที่ควบคุมเนี่ยประจำปีหกห้าออกมาจำนวนห้าสิบเอ็ดรายการด้วยกันเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ฟัง
ครับ
นะครับ ว่าการควบคุมรายการทั้งห้าสิบเอ็ดรายการเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม ครับ
หมวดแรกครับเป็นหมวดกระดาษและผลิตภัณฑ์ ก็จำพวกกระดาษทำลูกฟูกกระดาษเดี่ยวกระดาษพิมพ์และเขียน
อืม
หมวดที่สองหมวดบริภัณฑ์ขนส่งครับ ก็จะเป็นพวกยางรถจักรยานยนต์นะครับ ยางรถยนต์ยางรถจักรยาน
ครับ
รถยนต์บรรทุก
อืม
นะครับหมวดที่สามหมวดปัจจัยทางการเกษตรอันที่สำคัญเลยนะฮะเพราะว่าเราบ้านเราทำเกษตรเป็นหลักนะครับ
อืม ครับ
เมื่อควบคุมสินค้าเนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยมันสามารถควบคุมได้
อืม
นะครับก็คือกาก ดี ดี เอส จี เครื่องสูบน้ำปุ๋ย
ครับ อืม ครับ
ยาป้องกันหรือกำจัดโรคศัตรูพืชโรคพืชรถเกี่ยวข้าวรถไถนาหัวอาหารสัตว์แล้วก็อาหารสัตว์ครับ สี่ครับหมวดผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมแหมอันนี้ก็ยังควบคุมอยู่นะ
ครับ โอ้ อันนี้สำคัญเลย
ครับก๊าซปิโตรเลียมเหลวแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
หมวดที่ห้าหมวดยารักษาโรคและเวชภัณฑ์ครับเป็นยารักษาโรคเวชภัณฑ์เกี่ยวกับการรักษาโรคทุกอย่างยังควบคุมอยู่นะครับ
อืม
หมวดวัสดุก่อสร้างจำพวกท่อ พี วี ซี ปูนซีเมนต์สายไฟฟ้า
อืม
เหล็กโครงสร้างรูปพรรณเหล็กแผ่นเหล็กเส้นอันนี้ยังควบคุมอยู่นะครับมีการก่อสร้างมีอะไรช่วงนี้ก็ยัง
ครับ ครับ อืม
รัฐก็ยังช่วยมาควบคุมราคาอยู่ไม่ให้สูงเกินไป
คือ ห้ามขึ้นราคา
ใช่
ถ้าร้านแอบขึ้นราคาเนี่ยมีความผิด
มีความผิดนะครับแล้วก็หมวดที่เจ็ดครับหมวดสินค้าเกษตรที่สำคัญสินค้าเกษตรที่สำคัญมีอะไรบ้างก็จะพวกข้าวเปลือกข้าวสารข้าวสาลีข้าวบาเล่ข้าวโพด
อ่า
ต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์ผลปาล์มน้ำมันมะพร้าวผลที่แก่ผลิตภัณฑ์ยางพาราพวกน้ำยางสดยางก้อนเศษยางน้ำยางข้นอะไรพวกนี้นะครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยางทั้งหมดเลยนะครับเกี่ยวกับยางพาราก็เป็นสินค้าควบคุม
ครับ อืม
หมวดที่แปดหมวดสินค้าอุปโภคบริโภคมีอะไรนักนะฮะมีกระดาษชำระกระดาษเช็ดหน้าแชมพูผงซักฟอก
อืม
น้ำยาล้างจานผ้าอนามัยผ้าอ้อมสำเร็จรูปสบู่ก้อนสบู่เหลวอันนี้คือของที่เราใช้ในครัวเรือนทั้งหมดอะนะฮะ
ครับ ในชีวิตประจำวัน
ใช่ควบคุมอันนี้ถือว่ากว้างมากในหมวดนี้นะครับแล้วก็หมวดที่เก้าครับหมวดอาหาร
ครับ อ่า
กระเทียมไข่ไก่ทุเรียนนมผง
อืม
นะฮะผลิตภัณฑ์นมพร้อมบริโภคชนิดเหลว
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นอาหารหลากหลายประเภทนะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็หมวดที่สิบพวกเครื่องแบบนักเรียนเป็นอันนี้เป็นหมวดอื่นๆนะฮะยังคุมราคาอยู่
โอ้ ครับ อืม
หมวดสุดท้ายเป็นหมวดบริการก็คือการให้สิทธิ์ในการเผยแพร่ลิขสิทธิ์เพลงเพื่อการค้าบริการซื้อขายหรือบริการขนส่งสินค้าและธุรกิจออนไลน์เอาเป็นว่าในรายละเอียดนะครับมาติดตามดูข้อมูลจากทางเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดนะครับแล้วก็
อืม
NBT จันทบุรีได้ไปดูรายละเอียดในเชิงลึกว่าแต่ละประเภทนั้นมีอะไรบ้างแต่ที่เราบอกชัดเจนก็คือสิบเอ็ดหมวดสินค้าห้าสิบเอ็ดรายการที่เขาควบคุมแล้วเป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างแน่นอน
ครับ ครับ แน่นอนนะครับ ก็คือ มีการควบคุมไม่ให้แอบขึ้นราคา
ใช่
เอาเปรียบประชาชนเพราะว่าเป็นสินค้าที่จำเป็น
ครับ
ในชีวิตประจำวัน
ครับ
นะครับถ้าร้านไหนแอบขึ้นราคา
อะฮะ
มีความผิดนะพี่น้องประชาชนท่านไปแจ้งได้ที่สำนักงานการค้าภายในหรือว่าที่กระทรวงพาณิชย์
ใช่ ครับ อือฮึ
หรือว่าไปแจ้งที่ศูนย์ดำรงธรรมที่
ก็ได้
ในอำเภอของท่านก็ได้
ครับ
ว่าร้านเนี้ยแอบขึ้นราคาสินค้าควบคุมตามเนี้ยซึ่งเป็นสินค้าจำเป็นเนี่ยทำให้เราได้รับความเดือดร้อน
อา ครับ
แจ้งได้นะครับซึ่งถ้าเกิดจะขึ้นราคาจริงเนี่ยสำหรับสินค้าควบคุมเนี่ยทางผู้ผลิตเนี่ยต้องไปขออนุญาต
ยาก
จากทางคณะกรรมการ
ครับ
โดยหน่วยงานภาครัฐถึงความจำเป็นในการขึ้นราคาและคณะกรรมการอนุญาตถึงจะขึ้นได้นะ
อา ใช่
ไม่ใช่ว่าคุณแอบไปขึ้นเองเนี่ยอันเนี้ยมีความผิด
ถือว่าผิด
เพราะว่าคอรอมอเขาเคาะมาเนี่ยเพื่อให้การบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ครับ
ก็คือผู้ผลิตก็พอขายสินค้าได้
อา
พอมีกำไรแต่อย่าเอากำไรเยอะ
ครับ อืม
พี่น้องประชาชนก็พอซื้อสินค้าได้ในราคาที่เหมาะสม
ใช่
นะสำหรับสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ อา